สวัสดีครับอยู่ที่ชิตวาค้าไม้สาขาบางใหญ่นะครับสินค้ายอดนิยมที่สุดของทางร้านมาแล้วก็คือตัวปาเก้ไม้สักหน้า4นิ้วยาว60 เซนตัวนี้นะครับเป็นปาเก้ไม้สักที่นิยมที่สุดเลยของทางร้านให้ดูก่อนนี่ของมาแล้วเรียบร้อย พร้อมส่งเลยนะครับที่ว่ายอดนิยมคือตัวนี้มันสามารถปูได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปูก้างปลานะครับปูลายสลับก่ออิฐได้หมดเลยราคาเนี่ยก็ไม่แรงด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับ คือ ข้อดีของตัวไม้มันเนี่ยคือมันอบแห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวไม้ด้วยความที่ไม้สั้นเนี่ยสีไม้เนี่ยจะเสมอกันเลยนะฮะแล้วลวดลายไม้จะน้อยมาก เวลาที่ไปทำทาโพลียูรีเทนหรือว่าทาให้มันเข้มเนี่ยมันจะแทบจะไม่เห็นลวดลายเลยแล้วถ้าเกิดไปฟอกอ่อนเนี่ยยิ่งออกสีทองเหลืองสวยงามนะครับตัวนี้สินค้าพร้อมส่งแล้ว แต่ถ้าสั่งซื้อต้องรีบจับจองเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าหมดไวมากเลยสำหรับตัวหน้าปาเก้หน้า4นิ้วยาว60 เซนตัวนี้นะครับจากชิตวาค้าไม้นะครับยังไงเนี่ยสอบถามข้อมูลโทรเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์ครับ @STWWOOD นะครับผมคุณยุทธนะครับยินดีบริการไลน์ของเราเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นวันอาทิตย์ก็เปิดนะครับวันหยุดนะครับเลิกเปิดหมดไม่มีวันหยุดเลยนะครับโทรเข้ามาก่อนนะครับสอบถามข้อมูลสอบถามเส้นทางก่อนได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ